เล่นก้อนหินดิอุ้มก้อนหินแล้วก็เล่นนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้ารถล้มลงหันจะเหยียบมึง นั่นไงแต่งรถล้มลงหันเถอะ แมว อีหมูหยองเอ้ยอีหมูหยอง ดีได้บ่ฮอดมือกันฮดโฮอีกแล้วตากระปิบกระปิบอีกแล้วนี่เริ่มดีอีกหน่อย กินอย่างมา อันนี้เนี่ยเนี่ยอ๋อเล่นก้อนหินเลย อุ้มก้อนหินดิอันนี้ อันน่ะเอาเลี้ยก้อนหินเลย เอาเกลือฉีดให้เอาบ่เฮ้ยแล้วก็เลี้ยเหมือนก็ไอ้แร่ธาตุท่าน เลี้ยเหมือนก็แร่ธาตุควายก็ได้ตัวให้หินก้อนหินก้อนนั้นเลี้ยมันเหลื่อมไปก็ได้ตัว เลี้ยเลี้ยเลี้ยให้มันเหลื่อมไปเลย แมวนั่น โอ้ย เลี้ยได้มันก็หยองอยู่นั่นแหละ ชอบเด้อละบนใต้ท้องรถเครื่อง อ๋อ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 หันหน้ามาพี่เลยเว้ย แม่นอนเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นนะ อีหมูหยองเฮ้ยหมูหยอง หมูหยอง เรื่องเรื่องเรื่องมึงหมูหยองอย่าหมามามึงเบิ่งมันแลน ขึ้นห้านถวยบนตัวหัน อืมนั่นแหละแตะแตะตะตะก้อนหินด้วยเด้ เห็นต่อก้อนหินเดี๋ยวฝนมามึง ต่อมันแม่ไอ้ก้อนหินนั่น เห็นต่อก้อนหินซะด้วย หมูยอง <laughs> เอาจ้องอยู่เด้ <laughs> ทีนี้อุ้มก้อนหินดีเฮ้ย ลองอุ้มอีกด้วยล่ะ เลี้ยงไว้เบิงเลี้ยงไว้เล่น เลี้ยงไว้เป็นโมบ่อย่างที่เล่นโมก็บ่ได้ได้เวลาไปนี่บ่จักบ่ค่อยกลับ เลี้ยงว่าเลี้ยงแมวไว้เป็นโม เลี้ยงบ่ได้อย่างที่ เนี่ย นอนแผลบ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 นี่หมูยอง นอนใต้ลูกเครื่อง <laughs> นั่นนะนั่น ว่าเพิ่นหลายเพิ่นก็ ลบไปทางพุ่นซะ เพสิว่ามัน บ่มีเพว่าเลยก็หมายเอาซั่น อันนี้ พี่ก็สิว่าว่าแมวซั่นบ่ อ่านจ้องอะติเฮ้ย